ห้า อาหารคนไข้ไตห้ามทานมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่กานต์นะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้พี่กานต์มี ห้า อาหารที่คนไข้ไตห้ามทานหรือเป็นไปได้ถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะ ถ้างดได้ให้งดไปเลยนะคะนะอาหารชนิดที่หนึ่งก็คืออาหารรสเค็มนะคะ อาหารรสเค็มอาจจะเป็นพวกปลาเค็มเนื้อเค็มและ อาหารชนิดอื่นๆที่แบบว่าใส่เกลือเยอะๆปรุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะพวกกุ้งแห้งกะปิน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยออกมาเตือนนะคะ หลังจากที่มีการสุ่มทำวิจัยต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขนะว่าคนไทยเราเนี่ยบริโภคเกลือมากกว่าค่ามาตรฐานเกินไปประมาณสองเท่านะ ปกติเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาให้บริโภคโซเดียมเนี่ยไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมนะคะ สองพัน มิลลิกรัมคืออะไรคะพี่กานต์ สองพัน มิลลิกรัมคือเกลือหนึ่งช้อนอย่างเงี้ยนี่คือต่อวันนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ใช่เอาทุกอย่างมารวมกันนะคะ หมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรากินเกลือหนึ่งช้อนแล้วเนี่ยวันนี้โควต้าสำหรับความเค็มหรือโซเดียมของเราในวันนี้เนี่ยมันครบไปแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าอยากจะคร่าวๆเออวันหนึ่งเนี่ยกินได้ไม่เกินเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะพี่กานต์แนะนำว่าเกลือปลายช้อนชานะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนชาซีอิ๊วขาวสักสองช้อนชาอ่ะรวมๆกันแล้วนะถั่วๆกันแล้วเนี่ยก็จะได้ใกล้เคียงนะเกือบๆจะถึง สองพัน มิลลิกรัมแล้วนะแค่สามตัวนี้นะคะและที่สำคัญเราจะมีเกลือหรือเราจะมีโซเดียมเนี่ยอยู่ในอาหารธรรมชาติอีกเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็ให้พวกเรายั้งยั้งนิดนึง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากินเค็มนะคะ เพิ่มเค็มเท่ากับเพิ่มโรคนะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขก็มีสโลแกนว่าลดเค็มเท่ากับลดโรคนะ ถ้าเราทานเค็มนะสิ่งที่จะตามมาก็คือภาวะความดันโลหิตสูง เมื่อความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นสักระยะหนึ่งจะมีผลกับไตทำให้ไตเสื่อมไตวายได้นะคะ ก็หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มนะ ถ้างดได้งดเลยนะคะนะทานแบบเบาๆนะรสชาติเบาๆพยายามปรับลิ้นตัวเองสักพักหนึ่งเราจะปรับตัวได้และเราจะติดรสชาติที่มันไม่จัดจนเกินไปนะคะ พยายามฝึกตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะมาถึงอาหารชนิดที่สองที่คนไข้ไตห้ามทานนะ ถ้าเป็นไปได้ห้ามเลยนะคะ ก็คือไขมันทรานต่างๆนะ ไขมันทรานจะอยู่ในรูปของพวก มาการีน เนยแข็ง ครีมเทียมนะ หรือไม่ก็หลายๆคนที่ชอบทานน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ก้นหม้อที่ผ่านการเคี่ยวอยู่นานๆ หรือไม่ก็น้ำมันถั่วเหลืองที่เวลาที่เราใช้ในการทอดอาหาร น้ำมันถั่วเหลืองเมื่อผ่านความร้อนเยอะๆ ผ่านความร้อนนานๆ จะทำให้มีไขมันทรานเยอะขึ้นนะคะ น้ำเต้าหู้ก็เช่นเดียวกันนะ ผ่านการเคี่ยวอยู่นานๆ น้ำเต้าหู้ก้นหม้อนะ ก็จะเป็นไขมันทรานเช่นเดียวกัน พวกเนย ชีส มาการีน เนยแข็ง ครีมเทียม ที่เราใช้ชงกาแฟกันทุกๆเช้า อันนี้ก็เป็นไขมันทรานเหมือนกันนะ แล้วก็เนยขาวที่อยู่ในอุตสาหกรรมเบเกอรี่ อันนี้ก็ไขมันทรานตัวสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ไขมันทรานอันตรายยังไงกับคนไข้ไต ทำไมถึงต้องห้ามทาน ไขมันทรานจะมีผลกับหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยอุดตันได้ง่ายขรุขระได้ง่าย เมื่อไหร่ที่หลอดเลือดอุดตัน ให้พวกเราคิดถึงว่าหลอดเลือดพวกนี้ก็คือหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตนะคะ เมื่อไหร่ที่หลอดเลือดพวกนี้อุดตัน จะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลง ทำให้ไตเสื่อมได้เร็วขึ้น ยิ่งถ้าหากว่าเรามีภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆ ระยะสี่ ระยะห้านะ ถ้าหากว่าทานของพวกนี้เข้าไปเยอะๆ จะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลง ไตเสื่อมได้เร็วขึ้น ไตวายได้เร็วขึ้นนะคะ อาหารชนิดที่สามที่คนไข้ไตห้ามทานก็คืออาหารดิบนะคะ หรือไม่ก็สุกๆดิบๆนะ อันนี้ไม่แนะนำเลย เนื่องจาก คนไข้ไตเมื่อเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆเนี่ย เราจะมีความสามารถในการขับออกของพวกเกลือแร่ส่วนเกินออกเนี่ยได้ค่อนข้างน้อย เมื่อไหร่ที่เราทานอาหารที่สุกๆดิบๆหรือว่าอาหารดิบเนี่ย มันจะเสี่ยงสำหรับการที่เราจะมีภาวะติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร มีอาการท้องเสียท้องเดินถ่ายเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในกระบวนการของการรักษาโรคพวกนี้เนี่ยจะต้องให้เกลือแร่ทดแทน ให้น้ำเกลือ ให้ผงเกลือแร่อะไรอย่างนี้ ซึ่งในคนไข้ไตเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าต้องดูในเรื่องของเกลือแร่ให้มันสมดุล และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อไหร่ที่เรามี อาการท้องเสียท้องร่วงเสียน้ำอย่างรุนแรง แล้วก็มีการเสียน้ำอย่างรุนแรงถ่ายเหลวแบบเป็นสิบสิบครั้ง อาจจะทำให้เรามีภาวะความดันโลหิตต่ำ และทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลง เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้นะคะ อันนี้นะได้สองอย่างเลยก็คือเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ด้วย แล้วก็เกิดภาวะเกลือแร่ผิดปกติได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนไข้ที่เปลี่ยนไตนะ คนไข้ไตที่ได้รับการเปลี่ยนไตซึ่งได้รับการทานยากดภูมินะคะ หรือไม่ก็คนไข้ที่มีภาวะไตเสื่อมไตวายจากภาวะภูมิคุ้มกันตัวเองนะคะ อย่างเช่นไตเสื่อม ไอ จี เอ หรือว่าไตเสื่อมจาก เอส แอล อี อันนี้นะคะ สองอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องทานยากดภูมิหรือว่ายาเพนิซิลลินอยู่ ซึ่งทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยต่ำลง ถ้าเราทานอาหารที่สุกๆดิบๆหรืออาหารที่ ยังไม่สุกแล้วเรามีอาการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เราเนี่ยติดเชื้อง่ายและความรุนแรงของการติดเชื้อในคนไข้กลุ่มที่กินยากดภูมิจะรุนแรงเป็นสองเท่าของคนปกตินะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะห้ามทานอะไรที่ไม่สุกนะสุกๆดิบๆก็ยังไม่โอเคนะคะเนาะ มาถึงอาหารชนิดที่สี่ที่คนไข้ไตห้ามทานเลยก็คือยาเอนเซดหรือว่ายาแก้ปวดข้อปวดกระดูกต่างๆนะคะอันนี้พี่กานต์เน้นย้ำเลยในหลายๆคลิปที่เคยพูดกันว่าเออยากลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นยาที่เป็นตัวการสำคัญอันดับต้นๆเลยที่ทำให้ มีภาวะไตเสื่อมไตวายเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่คนที่ทานยากลุ่มนี้เนี่ยจะทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเป็นปีอะบางคนนะคะก็จะทำให้มีภาวะไตเสื่อมได้เร็วมากๆเลยนะคะเน้นย้ำถ้าเป็นไปได้ห้ามทานแต่ถ้าจำเป็นจะต้องทานจริงๆเนี่ยควรทานไม่เกินสามวันนะคะถ้าสมมุติว่าทานแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นให้ไปพบแพทย์เพื่อรักษาด้วยวิธีการอื่นๆเพราะว่าการทานยากลุ่มนี้ไม่ดีกับไตแน่นอนค่ะ มาถึงอาหารที่ห้ามทานสำหรับคนไข้ไตชนิดที่ห้าชนิดสุดท้ายก็คืออาหารที่ท่านทานแล้วท่านหวังผลเพื่อที่จะบำรุงไตนะคะอันนี้พี่กานต์พูดแล้วหลายคนอาจจะแบบว่าคลุมเครือนะยังไงคะพี่กานต์ก็คือว่ามันจะมีอาหารบางอย่างนะที่เราทานเพื่อเป็นอาหารกับอาหารบางอย่างที่เราทานไปเพื่อที่จะเป็นยานะพี่กานต์ยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำลูกยอนะคะน้ำลูกยอเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าเป็นสมุนไพรที่บำรุงร่างกายสำหรับคนทั่วๆไปแต่สำหรับคนไข้ไตแล้วเนี่ยน้ำลูกยอเป็นอะไรที่ห้ามทานเด็ดขาดเลยเพราะว่าน้ำลูกยอจะมีระดับโพแทสเซียมที่สูงมากๆเลยและยิ่งหากถ้าหากว่าเรามีภาวะไตเสื่อมระยะท้ายๆระยะสี่ระยะห้าถ้าเราทานน้ำลูกยอเข้าไป ตามคำแนะนำของ คนนั้นคนนี้คนโน้นอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เราเนี่ยมีภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูงมากๆเลยและอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องฟอกไตฉุกเฉินได้นะคะหลังจากที่เราพยายามชะลอการเสื่อมของไตมาตลอดนะควบคุมอาหารควบคุมน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่มีคนแนะนำว่าโอ้น้ำลูกยอเนี่ยมันช่วยบำรุงไตมันเป็นยาเย็นนะเอาไปทานแล้วจะทำให้ค่าไตดีขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยเลยคุณได้ฟอกเลือดก่อนเวลาอันควรแน่นอนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีหลายๆคนทานกันก็คือหญ้าไผ่น้ำนะน้ำใบยะนางอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่แนะนำอ่ะคือเขาไม่ได้มีภาวะไตเสื่อมนะคะก็อันนี้พิจารณาให้ดีก่อนที่จะทานอะไรเพราะว่าไตไตเป็นของเรานะไตอันนี้เป็นของเราถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูแลเขาไปตลอดนะคะก็ฝากเอาไว้เดี๋ยวพี่กานต์ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะห้าอาหารคนไข้ไตห้ามทานนะหนึ่งอาหารรสเค็มนะคะอาหารที่ปรุงเยอะมากๆเลยอันนี้ถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะถ้างดได้ให้งดไปเลยนะคะสองไขมันทรานต่างๆนะทั้งเนยขาวทั้งมาการีนทั้งครีมเทียมถ้าเป็นไปได้งดนะคะสามอาหารที่ไม่สุกเพราะมันจะเสี่ยงกับการที่จะทำให้เราเนี่ยติดเชื้อนะมีภาวะติดเชื้อได้ง่ายยิ่งถ้าหากว่าใครที่ทานยากดภูมิอยู่ทานเพนิซิลลินอยู่สำหรับคนที่มีภาวะ ไตเสื่อม ไอ จี เอ หรือว่าไตเสื่อมจาก เอส แอล อี อะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องทานยากดภูมิอยู่ตลอดเวลาหรือไม่พวกที่แบบว่าเปลี่ยนไตแล้วนะคะอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีภาวะติดเชื้อได้ง่ายๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารที่สุกๆดิบๆหรืออาหารที่ไม่สุกเนี่ยจะทำให้เราติดเชื้อง่ายอาจจะทำให้มีอาการท้องเสียท้องร่วงร่างกายเสียน้ำมากๆนะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงไตวายไตเสื่อมได้เร็วขึ้นอาจจะมีภาวะไตวายเฉียบพลันได้นะคะกลุ่มที่สี่ที่ห้ามทานในคนไข้ไตก็คือกลุ่มยาเอนเซดนะใช้เท่าที่จำเป็นใช้ให้น้อยที่สุดใช้ให้ระยะเวลาสั้นที่สุดนะคะถ้ามีอาการปวดปวดกล้ามเนื้อจากการทำงานหนักก็ให้พยายามพักหรือไม่ก็คลายกล้ามเนื้อใช้วิธีการอื่นๆนะคะการทานยาให้ทานให้น้อยที่สุดและทานเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะไม่ให้ทานพร่ำเพรื่อนะไตวายไตเสื่อมกันมาเยอะแล้วจากการทานยาแก้ปวดยากลุ่มเอนเซดนะคะและข้อที่ห้านะคะทาน สมุนไพรต่างๆเพื่อหวังผลบำรุงไตอันนี้ พี่กานต์ไม่แนะนำเลยนะคะ อย่างเช่นน้ำลูกยอ ยาไผ่น้ำ น้ำใบย่านางนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องฟอกเลือดฟอกไตก่อนเวลาอันควรนะคะ ทางที่ดีที่สุดก็คือควรทานอาหารให้เหมาะสมกับระยะของไตจะดีที่สุดนะคะ ระยะหนึ่ง ระยะสอง ระยะ สาม เอ นะคะ อันนี้ยังไม่ต้องคุมอาหารนะ แค่ควบคุมปริมาณของอย่าให้หวานจัดมันจัดเค็มจัดจนเกินไปดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ พอเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะ สาม บี สี่ ห้า อันนี้ก็คือเริ่มคุมโปรตีนตามระยะของไตนะ ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็ทานน้ำ ให้เหมาะสมกับระยะของไตอย่าให้เยอะจนเกินไปนะคะ เอาจำนวนปัสสาวะต่อวันบวกไปอีก ห้าร้อย จะเป็นโควต้าน้ำดื่มได้ในแต่ละวันนะคะ อันนี้วิธีการพวกนี้จะเป็นอะไรที่มีเหตุมีผลนะ และทำให้เราปลอดภัยจากภาวะไตวายไตเสื่อมที่อาจจะต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตได้นะคะ ก็พี่กานต์ฝากเอาไว้นะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่กานต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันสาระดีๆให้กับพวกเราในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่กานต์ลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้พวกเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้บุญรักษาสวัสดีค่ะ